เจอผลกระทบโควิด บริษัทนะครับเขาจ่ายเราที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด เดือนก็ได้รับมาอยู่ที่หนึ่งล้าน ครับสวัสดีครับผมประกอบนะครับเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก่อนหน้านี้ผมทำงานประจำนะครับอยู่จังหวัดชลบุรีระยะเวลาจำนวนสิบปีนะครับเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเป็นเงินเดือนที่มันรวมกับ โอ ที แล้วหลังจากที่เจอผลกระทบโควิดปุ๊บบริษัทนะครับเขาจ่ายเราที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนโดนหมดณจุดนั้นมันทำให้เรานะครับตังค์ไม่พอใช้เพราะเราต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับไหนจะส่งแม่นะครับไหนจะค่าใช้จ่ายตัวเองต้องมองหางานอย่างอื่นนะครับเพื่อที่จะมาทำเนาะให้ให้เราอยู่รอดนะครับทีนี้ก็หาหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะไปแบบขายแบบของตามตลาดนัดจนสุดท้ายแล้วการไปขายแบบนั้นอ่ะมันทำให้เราไม่มีเวลาบางทีฝนก็ตกอะไรแบบเนี้ยมันควบคุมไม่ได้ก็เลยมองหางานออนไลน์หลายๆตัวทำนะครับทีนี้มีเพื่อนนะครับเนาะแนะนำเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเราไม่ต้องส่งของเนี่ยเขามีระบบให้นะครับอ่ะทีนี้ก็เพื่อนก็ให้เรานะครับเข้าไปเรียนศึกษาดูทำให้ตัวเองอ่ะตัดสินใจนะครับทำกับบริษัท Droprich นะครับผมเดือนแรกนะครับก็ได้มา ห้าหมื่น ครับก็คือตัดสินใจไปเขียนใบลาออกจากบริษัททำมาประมาณสิบเอ็ดเดือนก็ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น กว่าบาทสิ่งที่ผมได้นะครับก็คือเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจว่าเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยที่จะได้สร้างบ้านหลังนี้เลยสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณระบบเป็นอันดับแรกนะครับเพราะทุกคนที่เข้ามาที่นี่ไม่มีใครเก่งแต่ด้วยระบบมัน support แล้วก็ขอบคุณประธานบริษัทนะครับที่ทำระบบนี้ขึ้นมา